ก็น่าจะต้องที่ ไม่รู้ที่เหมือนที่สยามจะมีที่เดียวมั้ง เอ๊ะทำไมยืนอย่างนั้นอ่ะอ๋อเอ่อตัวพีระมิดเฮด
ตรง พีระมิดเห็ดนะครับกู
มีรูนอ่ะ
อยู่ทางขวาอยู่ทางขวา
แตกเลยแตกเลยละกัน
เขาลากเขาลากอึอยู่
ทำไมเธอเรียกเธอเรียกได้สตรีมากเลยบอก
เขาอยู่ตรงนู้นนะเขาอยู่ตรงนู้นอ่ะ
เฮ้ยวาง
เธอเรียกได้เธอเรียกแบบนี้มากเลยอ่ะ
วางขี้ไม่ใช่หรอ
ได้แย่มากเลยอ่ะ
พี่อ้ำพี่อ้ำพูดว่าขี้หนูเลยว่าอึ
อ๋ออยู่กับฉันอยู่กับฉันอยู่กับฉันที่เมเทพ
โอเคเห็นอยู่เห็นอยู่มองอยู่มองอยู่อุ้ยปล่อย skill ปล่อย
ใจเย็น
skill ช้านะ
ใจเย็นใจเย็น
เขามีรูนไหมอ่ะ
มีรูนครับ
ไม่ไม่อะไรอ่ะเอ๊ะทำไมมาทางนี้นะ
เขาลากว่ะ
เขาลากอึอ่ะพี่
ชาร์จมันเต็มแล้ว
พี่ว่าขูดเองก็ได้พูดช่วยกัน
เอาไปก่อนหนึ่งที
เออ
อ่า
ลงเลยเห็นความทรมวยอันนี้บ้านเล็กนี่หว่า
ดูแย่มากเลย
เราต้องแยกไปปั่น
อย่ามาอย่ามาขวานะอย่ามาขวานะไปปั่นซ้ายปั่นกลางกันให้หมด
เราต้องไปปั่นตรงนู้นก็ได้นะจริงๆแล้วแต่
ใจเย็น
บีบ้านเล็กนะ
เขาอยู่ตรงนู้นกันอะ
เขาอยู่บนครับเขาอยู่บนกับผมครับ
แล้ว
เราจะเล่นแถวบนกับขวานี่แหละทิ้งทิ้งทิ้ง ทิ้ง
ทิ้งไปไหนอะ
น่าจะไปทางซ้ายบนนะ
เขากำลังทิ้งทิ้งมาแถว ข้างบ้านใหญ่อะ ไปเครื่องมั้งเดี๋ยวไปปั่นเครื่องนี้ก่อน เขากำลังไปแถวแถวบ้านเล็กนะ เขาลากเขาลากอึอีกแล้วอะ
เรียกได้แย่มากขอขออนุญาต
เฮ้ย ถามจริงเนียนเหรอตัวพี่เนียนเหรอไปก่อนละกัน
เนียนเนียนพี่
ผ่านผ่านผ่านช่องสุ่มไปอ่ะผ่านซ้ายบนไปนั่นแหละ
เขากำลังไปบ้านเล็กนะ
ใช่ใช่
เขาทำอะไรอะ ทำไมเหมือนเขากำลังเดินมานี่อะ ทำไมเหมือนจังอะ
เขาเขาเขาไป
คือเขามาหากูได้แหละไม่ได้เดินมาหาใครเลย
เขาไปเขาไปไหนไม่รู้ว่าแถวๆบ้านเล็กอ่ะนั่นแหละ
อ้าวเหยียบไปหนึ่ง step หลอกได้นะหลอกหลอกหลอกพีระมิดเทสได้นะคนนี้เล่นไม่เข้มเท่าไหร่
อุ้ยโดนไม่เข้มเหรอกูแตก
โดนไปหนึ่งสเต็ป
โอ้โหก็ตายยาก
วิทูแท็บ ทูแท็บ
ตายยากเป็นเหตุสังเกตได้
เออดี กูจะได้หลุดออกจาก
อยู่ไหนอะ
ไอ้นี่ ใครอยู่ตรงนี้วะเนี่ย
เฮ้ย
เขากำลังมาเอ้ยเขาไม่มาแต่เขาอยู่ใกล้
เฮ้ย
กูไปแล้วจะกัน โอ้กดแต่ยากไปแล้วอ่ะหมดกำลังก็ขึ้นอ่ะอีแต่ยากไอเวน เข้าไปเครื่อง ทำไมเหมือนมันมาหาทางนี้อยู่กับพี่อ้ำดีกว่า
ปั่นอยู่ไหนกันน่ะ
ตอนแรกปั่นหลังบ้านใหญ่
วิ วิเสียงใครอะ
<laughs> ต้องไปปั่นฝั่งบ้านเล็กต่อละ
ได้ได้เลยได้เลยได้เลย บ้านใหญ่มีปัญหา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 
เขามาแล้วนะ เฮ้ เขาอยู่กับพี่อ้ำใช่ไหมอ่ะ ใช่
น่าจะใช่นะคอเด็ดอะ ใช่ไหมคอเด็ด
ไม่ใช่คอนเทเอโลดี้
อ๋อเอลดี้
เอโลดี้เขาจำเอโลดี้อยู่แล้วเอโลดี้กำลังตามชานะ
ปั่นอยู่ไหนกันเอ่ยจะไม่ปั่นด้วยกัน งงเครื่องหมดแล้วตอนนี้
พี่อ้ำจะเล่นไหมเหรอได้หนูให้เขายังเล่นกับพี่อ้ำอยู่นะ
หลุดไปก่อนละกัน
หลุดไปไหนอ่ะทำไมตามกูมาวะ
หลุดอีกแล้วอ่ะ
ข้าพเจ้าอยู่ขวากลางข้าพเจ้าอยู่ขวากลางปั่นทะลุรูนไปเลยนะขวากลาง
เฮ้ยเฮ้ย
อืม
ขึ้นเนินขึ้นเนินตรงนี้มีเครื่องหรือเปล่าไม่มีเหรอแล้วกูไปมองเขาทำไมเนี่ยกลางแมปมีเครื่องไหมเดี๋ยวไปซ่อมบ้านใหญ่แล้วกัน
วิใครปั่นแตกอ่ะ
อ้าว
หยอกหยอก
อืม
ถ้าเขามาออกไปนะถ้าเขามาออกไปนะ
อืม
เขาอยู่หลังบ้านใหญ่ ใครอยู่ตรงนี้อ่ะ
อืม
ปั่นสามปั่นสามปั่นสามไม่ปั่นสามเลยปั่นสามเลย
เขาเล่นอยู่กับเดวีดอ่ะ
อืม
ใช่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 แล้ว
แล้วก็เสร็จแล้วก็ปั่นคิว
อย่า
ไม่ต้องกลัวรูนเรามีล็อกเครื่อง
ก็เมนนะแล้วก็กระต่ายความจริงก็เมนด้วย
หาเครื่องปั่นด้วยกันสามคนเลย
ผมเจอเรือไฟอ่ะ
ต้องไปปั่นบ้านใหญ่แล้วกัน
บ้านใหญ่ปั่นได้ไหมอ่ะจุกตรงไหนอยู่
เฮ้ย
มีบ้านใหญ่ด้วยเหรอ
เขาอยู่เขาอยู่เขาอยู่ข้างบ้านใหญ่พี่ปั่นไม่ได้วะ
หรองั้นกูกำแมปเอ้ยไปไปแทงน้ำกันแทงน้ำมีอยู่
มีปั่นบ้านใหญ่ปั่นได้สองคนครับ
แทงน้ำปั่นไม่ได้เหรออ๋อแทงน้ำปั่นแล้วอ๋อโอ้โหอยู่
เราปั่นบ้านใหญ่อยู่
อยู่ขวาบ้านใหญ่อ่ะเครื่องหนึ่งอ่ะน้ำบ้านใหญ่เครื่องหนึ่งเครื่องอยู่นะ
เขาอยู่บนเนินนะ
อ๋อเห็นอะไรละ
เขากำลังมาบ้านใหญ่พี่
ไม่มันต้องเหลือสามเครื่องดิเห็นสองเครื่องอีกเครื่องอยู่ไหน
อืม
อีกเครื่องมันอยู่ท้องท่อนสูงนะ
เจอเราเจอเราเจอเรา
ท่อนสูงเหรอ
ตรงเนินพี่
เนี่ยท่อนสูงตรงเนินอะพี่
เฮ้ยมา
ตรงเนิน
เนี่ยเนี่ยสองเครื่องติดกันเลยตรงเนี้ย
แมท ไม่พี่ปั่นแมทแมทแมทเอลทีปั่นแมทเอลทีอยู่ปั่นได้สามคนแมทเอลทีใกล้ๆท่องทรงอ่ะนั่นแหละตรงนี้
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
แก้โทเทมไฟนะ
ถูกต้อง
แกะไปเถอะแกะไปเลยจะได้ไม่ถงนี่ก็เหมือนจะเมนแต่ก็เมนนะแต่ก็ไม่ค่อยได้เล่นนะ
ปั่นให้เสร็จเลยอยู่กับเรานะอยู่กับเราหลุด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 
ไม่ได้มองนะนี่ไม่ได้มองนะ
มองไว้ก็ได้นะป่ะพี่ได้รู้
รุนไม่หาย
หลุดหายดิ
หายพี่
เออรุนหายผู้ผิดเขากำลังมานะเขากำลังมาจริงๆนะเขาใกล้ถึงแล้วนะกูไปก่อนละ
อยู่
เฮ้ย
อยู่พี่ปั่นต่อดิปั่นต่อดิไม่ได้
พี่เราต้องเอา
ปั่น
ไม่ได้เ
คนตาดำดิ
ไหน
ดี๋ยวพี่ปั่นต่อพี่ปั่นต่อพี่ปั่นต่อได้เปล่าวะได้ก็เฮียไปก่อนละกัน
เขาไล่ใครอ่ะ เขาไล่ใครอ่ะเขารู้แล้วแหละว่าเครื่องนี้จะเสร็จอ่ะ
ไม่รู้ครับ ปั่นต่อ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 
เขาอยู่บนเนินเขาอยู่บนเนิน
ปั่นต่อปั่นต่อเครื่องเดินปั่นต่อเอากูติดกูติดกูแตกเลยละกันติดอย่างเงี้ย
มาแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ปันยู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 
ปั่นไหนปั่นไหนอ๋อเห็นแล้ว
หนึ่งพันละปั่นต่อปั่นต่อ
เขากลับมาเขากลับมาพี่
ไม่กลับไม่กลับปันต่อเออโนวันปะล่ะ
กลับมา
ไม่รู้ว่ะ
โอ้ถ้าโนวันนี่
เอ่อบนซ้ายบนขวา โนวันไม่น่าเอามานะไม่น่าไม่น่าตัวนี้ skill ไม่ได้โนวัน
แล้วเนี่ยไปประตูนี้ประตูซ้ายนี่ไปประตูซ้ายเดิน
ไม่รู้อ่ะ เดินเดินเหมือนไม่เร็วแต่ก็ไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ย
เดินแอบเร็วนะ
ใช่ใช่เหมือนไม่เร็วใช่
ไม่มีไม่มี
บัตรลัดนั่นแหละเมื่อกี้
ตามต่อตามต่อเปิดประตูได้นี่แตกนี่แตกขึ้นข้างบนกันแล้วกัน
กำลังจะไปโอเคหาตัวเทมช้าเดี๋ยววะ
แตกแล้วอ่ะแตกอยู่ข้างบนนี่แหละได้อยู่ ยังไงก็แตก
เขาน่าจะส่งนะเขาน่าจะส่งนะเขาจะไม่เอาแทงหลังอะ
อือ
เออ ล้มอย่างเงียบ
เอาละ
ถ้าเขาส่งเขาโซนไม่ได้นะพี่
ส่ง
ส่งเหรอ
อ้าวส่งอย่างนี้ช่วยเลยดิอยู่ไหนเกิดไหนวะน่ะโอ้โห
ๆไกลเกินไกลเกินไกลเกิน
ไกลนะ
เป็ดแตกเลยละกันเฮ้ยแต่มีประตู่ใกล้ๆอยู่นะเนี่ย
พี ต้นท่อตรงนี้นะท่อตรงนี้เลย
ประตูกลางแมปอ่ะ
ประตูท่องซูเสร็จแล้วประตูท่องซูเสร็จแล้วโอ้ยแล้วกูไปเหยียบไม่นะ
รู้เรื่อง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  ไม่เป็นไรเหยียบไม่เป็นไรหรอก
เขาชอบส่งอะดีตอนเนี้ย เขากำลังไปประตูนู้นนะ
บนมีปัญหาบนมีปัญหา
กำลังไปช่วยกำลังไปช่วย เผลอไปเหยียบเฉยเลยไปเหยียบเครื่องเขาทำไมเนี่ย
คนคนที่อยู่ขวาพี่ถึงก่อนอ่ะ
อยู่กับข้าพเจ้า
ช่วยเลย เดี๋ยวลุมฮิวเลย
ไอ้เชี่ยอย่างยาวเลย
ลุมฮิวเลยนะ
ได้ได้ได้
น่าจะ skill สีเขียวมั้ง
เออ
น่าจะ add-on เขียวอ่ะ
โอ้
ใช่ครับ
ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เขาอยู่กับเรานะเขาอยู่กับเรา
โอเคหลังบ้านใหญ่นี่เปิดเสร็จยังอ่ะที่ไปเปิดกันเมื่อกี้
อืมนั่นสิไม่รู้เหมือนกัน
จะให้กูเหยียบเหรอกูไม่เหยียบ
ไป ไปประตูเนินกัน พี่ต้นมาได้เปล่า
กูไม่เหยียบทำไมมีปัญหาอะไรไล่อยู่อยู่ขวา
มันใหญ่อยู่ประตู
ประตูเนินเสร็จแล้วอ่ะเครื่องที่เสร็จเมื่อกี้
เห็น เห็นแต่ผีอะเซอร์อยู่ไหนวะ
ขวาบนครับตอนนี้เขาอยู่ขวาบนไม่รู้ไปไหนละ
ผีเว้ย นั่นน่ะสิ
เขากำลังมาประตูนี้ไหม
ใช่เห็นผีแต่ไม่เห็นเซอร์ถูกต้องเซอร์อยู่ไหนไม่รู้ใช่
เขากำลังมาเอ๊ะเขาอยู่ประตูเดิมเขาเปิดเขาเปิด
เขายอมแพ้ จี จี
โอเคเข้มเกินอะบูเทลเข้มเกิน
ไม่ใช่แล้วดีนะกล่องเพย์บอยยังอยู่
ไม่เมื่อกี้ก็มองอยู่ว่ามันเร็วหรือเปล่าเหมือนไม่เร็วอะแต่ก็ไม่เร็วจริงๆ
เขาใช้บัตรแล้วไงมันก็เลยดูเร็ว้
โอ ย
ไปนี่ใครฮิวฮิวหน่อยดิเจ็บเจ็บอยู่เจ็บใจฮิวหน่อย
หนูกดแล้วมันทำไมมันไม่ขึ้นอะมันบั๊กอะพี่
ฮิวหน่อยฮิวหน่อยฮิวหน่อยเอามีคนโดนฮิวหน่อย
มันบั๊กอะพี่
อ้าวเรียบร้อย
อ้าว
ล้มไปหนึ่งสเต็ป
เอาอย่างมันบั๊กอะพี่มันบั๊กมันบั๊ก
จะจะออกหลุมไหมหลุมอยู่แถวๆบ้านเล็กแต่จำไม่ได้ว่าตรงไหนแถวๆนั้น
อยู่อยู่อยู่กับเราอ่ะ
อ๋อโอเค ไม่เดี๋ยวเหมือนเหมือนเหมือนเมื่อคืนอีกเมื่อคืนมีคนหัวร้อน
สกาย แบเรอร์สกายแบเรอร์สองสี่ห้า
แดช เอ็ม วัน บิลลี่
เฮ้ย
โปรไฟล์เขา
อะไรวะน่ะโปรไฟล์เขาทำไมอ่ะ
Recording
แดช เอ็ม วัน บิลลี่
อะไรวะเนี่ยอ๋อซ้ายสุดโอเคอยู่นะ
Let me guess guess อะไร เอ้า อะไรเขาวะ ทำไมเขาต้องว่าตัวเองด้วยอะ
ไม่ให้เขาต้องทำต่อไปไทยเกณฑ์อะ up to you เฉยเลย กูเครียดเลย up to you
ก็ถ้า